สิ่งหนึ่งที่คนพิการต้องการนะคะก็คือ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับกับผม Winya พาเที่ยว
ดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้
อยู่ในกลุ่มคนพิการนะครับเนาะ
ตอนนี้เรามีคนพิการที่มีศักยภาพ
เอาง่ายๆเลยนะครับเนาะ
ที่ดูแลครอบครัว
ตัว Winya เองก็เป็นถือว่า
ได้มากกว่า
ถือบัตรคนพิการเนาะ
คนปกติบางคนนะคะซึ่งเป็นความภูมิใจของคนพิการของเราก็คือ
ที่อบรมเรื่องอ่า เกษตรต่างๆที่ Winya พาเที่ยวไปอบรมอยู่นั่นที่บางคลิป
หนึ่ง ศักยภาพคนพิการต้องการความเป็น
ที่ Winya ได้ลงไปพี่น้องเบิ่งก็คือมื้อนี้
ให้คนเข้าใจแล้วก็เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะ
วันที่ยี่สิบห้าธันวาเนี่ยเป็น เป็นวิธีการ ปิดโครงการนะครับ
ค่ะฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นบทบาทของพมที่มีหน้าที่กำกับดูแลตามตัวบทกฎหมายกันแล้ว
นะครับ ทางมหาลัยขอนแก่น นะครับ
ก็ยังมีในส่วนของการ
เวทีเสวนาหัวข้อ
เรียกว่าเข้าไปดูแลนอกเหนือจาก
ร่วมมือ สรรสร้างเพิ่มพลัง
นั้นด้วยนะคะแล้วก็มีความชื่นใจ
คนพิการเห็นไหมครับ
ที่ผู้บริโภคนะคะก็คือพี่รำพันธ์นะคะ
สุดยอดเลยนะ
ได้มาเล่าว่ามีความประทับใจยังไงกันบ้างก็ถือว่าเราไม่เสียแรงเปล่าในการขับเคลื่อน
ไปติดตามฟังกัน
เพื่อที่จะเพิ่มพูนศักยภาพของคนพิการกันด้วย จนทำให้คนที่ปกติหลายคนนะที่ความสามารถไม่สู้คนพิการบอกอยากเป็นคนพิการบ้างจะได้มีคนดูแลประมาณอย่างนั้นนะคะ ไปที่ผู้บริโภคอีกหนึ่งท่านก่อนนะคะ คุณพี่พีรพงศ์บึงโบกนะคะ อยากจะให้พี่ พี่พีรพงศ์เนี่ยพูดถึงโครงการนี้แล้วก็มีข้อเสนอแนะข้อแนะนำอะไร เกี่ยวกับโครงการนี้และอยากจะฝากอะไรให้กับคนในสังคมเราบ้างค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสนะครับขออนุญาตเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับคือ
เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ในส่วนในส่วนตัวของโครงการนะครับผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับโครงการที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่ลงพื้นที่เลยนะครับเพราะว่าบางโครงการมันก็อาจจะกระจุกอยู่ในเมืองอย่างนี้นะครับแต่เนี่ย
พี่พีรพงศ์นี่อยู่พื้นที่ไหนคะ
ผม อยู่อุบลรัตน์ครับ
อ๋ออุบลรัตน์
คนอุบลรัตน์ครับ
ค่ะเออขอถามอีกนิดผลิตภัณฑ์ที่การเกษตรที่ตัวเองทำ
เกษตรกลุ่ม
จุดนี้เลย
ฝั่งฝั่งนี้ก็มีนะครับแต่ส่วนมากก็จะอยู่บนโต๊ะนู่นนะครับ
อ๋อจะเป็นต้น ต้นกล้าพวกผักทั้งทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพวกผักไฮโดรแล้วก็ผักที่ทำมานะครับแล้วก็จะมีสมาชิกสมาชิกกำลังก้มหน้าก้มตาอยู่ครับ
อ้าวยกยกมือยกมือสมาชิกรอบนี้ยกมือค่ะอ๋อผักอยู่ข้างหน้า
ยกมือหน่อยแล้วยกมือหน่อย
โชว์ของก็ได้นะครับ
โชว์ข้างหน้า
นะครับ
<laughs> ขายของเป็นได้เออ
แล้วก็ อีกอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจาก
เห็นคนอุดหนุนเยอะอืม
ตัดเย็บเหมือนกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะเชิญพี่ค่ะ
อันนี้ตัวของโครงการเนี่ยผมยอมรับว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับเพราะว่าลง ไปสู่พื้นที่
อืม
เพราะว่าคนพิการเนี่ยถ้าถ้าเรามองภาพรวมแล้วคนพิการในแต่ละพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็คนพิการเนี่ยมันจะมี ตั้งเจ็ดประเภทความพิการ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอลงไปจุดหนึ่งเนี่ยอย่างผมเนี่ย
อืม
บกพร่องทางด้านร่างกายเนี่ยแต่ก็ยังสามารถที่จะช่วย
ค่ะ
กลุ่มที่เขาเป็นสติปัญญาหรือว่ากลุ่มอื่นได้
อืม ค่ะ
แต่เราก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกัน อันนี้หมายถึงว่าโครงการมันลงไปในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
เรารวมตัวกัน บางทีน้องเขามาด้วยเนี่ย
อืม
ผมต้องอาศัยใช้แรงงานกับเขา
อืม
นะครับให้เขายกของยกอะไรได้นะครับ
ค่ะ
ผมถึงว่าตัวโครงการเป็นโครงการที่ดีนะครับแต่ว่าอยากจะ
ค่ะ
ให้โครงการอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นกับหลายๆพื้นที่
ค่ะ
นะครับ กลุ่มคนพิการเองในพื้นที่ในสวน
อะไรพวกนี้มันมันเหมือนกับไป
ได้รับเทคโนโลยีใหม่
เสริม ใช่ครับไปเสริมไปเพิ่มองค์ความรู้ให้กับกลุ่มกลุ่มคนพิการนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จึงจึงอยากจะให้โครงการแบบนี้ครับมันเกิดขึ้นกับหลายๆพื้นที่ในจังหวัดของเรานะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ค่ะ เชิญค่ะ
อ่าถ้าสมมุติว่า คนพิการเนี่ยเข้าถึง
ครับ พาชม
แหล่งทุน
อ่า
สินค้าที่
บางทีแหล่งทุนกับแหล่งความรู้เนี่ย
อ่าทางกลุ่มอ่า
คนพิการยังขาด
เขื่อนคักคักบายล้อเหล็กนี่นะครับมาจำหน่ายนะครับในกลุ่มนะครับ
ครับอย่างสมมติว่า กลุ่มของพวกเราเนี่ย ถ้าสมมติว่าช่องทางในการเข้าหาแหล่งทุนอาจจะเขียนโครงการเข้าไป
นี่ครับมีอย่างแน่หลายแนวครับ ก็เป็นกล้วย
บางทีบางพื้นที่
ครับเขื่อนคักคักบายล้อเหล็กเนาะ
เขาเขายังไม่
ข้าวต้มมัดจังซี่ครับมึงดูมึงดูเนาะมาเอาสินค้ามาโชว์นำ
ไม่รวมกลุ่ม นะครับเขายังไม่รวมกลุ่มยังไม่เป็นสมาคมยังไม่เป็นชมรมนะครับ
ขนมเส้นก็เป็นตากินขนาดได้เป้า
อาจจะเป็น
น้ำลายไหลนะครับเบาแล้ว
ร้อยเป็นโมเดลให้ ผู้ใหญ่ใจดีร่วมคิดว่า
นะครับ เนี่ยนะครับ
ถ้าสมมติว่าโครงการอย่างนี้เกิดขึ้น
สินค้าเหล่านี้ อ่า
เราเอาไป
จากฝีมือคนพิการทั้งเบิดเลยครับที่ได้อบรมมานะครับ
อำเภอก็หนึ่งโครงการอำเภอ อำเภอหนึ่งโครงการ
มาเห็นลงมือปฏิบัตินะครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ จะให้กระจายให้กับ
เป็นสิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะ
คนพิการทุกพื้นที่ให้ได้รับโอกาสเหมือนกัน
นะครับ
ขออนุญาตยืมคำกระทรวงการคลังค่ะจากท่านรัฐมนตรีคุณสู้เราช่วย
ครับ
ขออนุญาตเอาคำนั้นมาใช้นะถ้าคุณสู้ เราก็ช่วยเหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของการสะท้อนจากผู้บริโภคอีกหนึ่งท่านตัวแทนของกลุ่มคนพิการนะคะสาเหตุที่ให้พูดก่อนเพื่อจะสะท้อนถึง
อาจารย์เอกกูไปสอนนะครับอาจารย์เอกกูไปสอนนะ
ประธานโหลดแล้วก็ท่านเจ้าบ้านด้วยนะคะเจ้าภาพด้วยเพราะฉะนั้นไปที่ทางด้านพอในส่วนของมจธนะคะเมื่อกี้ได้ฟังในส่วนของการฝากจากคนพิการที่
นะครับ
ได้เข้าร่วมโครงการอาชีพนี้มุมมองอยากจะให้พูดถึงว่าในส่วนของการขับเคลื่อนต่อไปของมจธในการขยายผลเครือข่ายทั้งการร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับการร่วมกับหน่วยงานต่างๆกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นค่ะ
นะครับ เป็นโครงการที่ดีมากครับ ผม Winya พาเที่ยวมาเห็นแล้ว
ค่ะ
ได้เข้ามารวมอบรมได้เข้ามาร่วมฝึกอบรม
กับแนวคิดนะคะว่าควรจะเกิดขึ้นกระจายทั้งประเทศให้ให้ครบถ้วนนะคะก็
แล้วมาฟังงานในการปิดงานมื้อนี้ ไม่ธรรมดานะครับเป็นโครงการที่
คิดว่าสำหรับแนวทางตรงนี้นะคะ
ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาส
เราก็คงอะไรที่เราทำได้ในบทบาทของเราเราก็คงจะทำต่อไป
หรือคนพิการเนี่ยไม่ใช่ว่า จะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ย
อาจจะเสียโอกาสหรือว่าจะจะทำอะไรไม่เป็นเลยไม่ใช่นะครับ
เราต้องทำร่วมกับทางกระทรวงพม
คนคนพิการก็ทำเป็น
และเราก็มีเครือข่าย นะคะ
แต่ขาด
เรามีเครือข่ายเป็นมหาวิทยาลัยแล้วมหาวิทยาลัยก็มีเครือข่ายเป็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานท้องถิ่นต่อไปเราถึงจะทำสำเร็จค่ะ
ผู้สนับสนุนขาดทุนที่จะไปทำ นะครับ พอมีหน่วยงานดีๆออกมาแบบนี้ Winya ว่าโอ้สุดยอดนะครับสุดยอดมากนะครับนี่เห็นไหมครับ
คือการขับเคลื่อนนะคะนอกเหนือก็จะเป็นการร่วมกันกับสองกระทรวงกระทรวงการอุดมศึกษาแล้วก็
สิ่งเหล่านี้ที่ที่ Winya มาเห็นเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
พม
เกิดจาก
ในเชิงนโยบาย
การ
ค่ะพอพอพูดเรื่อง
นะคะ
อบรมการ
กระทรวงอวเนี่ยต้องพูดอีกนิดนึงค่ะ
ฝึกสอน
เชิญค่ะ
ว่า
โดยอาจารย์
นอกจากโครงการใหญ่ระยะยาวแบบนี้แล้วค่ะ
ดังๆ จัง นมเส้นน้ำนมเส้นก็จากเชฟจากัวนะครับต้องขออนุญาตจากเชฟจากัวนะครับ
ยังมี พมเขาจับมือกับกระทรวงอวแล้วตอนนี้ ทำหลักสูตรระยะสั้น
ที่เอ่ยชื่อนะครับแต่จริงๆแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำหลักสูตรระยะสั้น สำหรับท่านที่
ครับ
สำหรับคนพิการที่อยากจะเติมองค์ความรู้
นี่นะครับ อย่างเงี้ย เชฟจากัวเป็นคนสอนได้ครับเนี่ยเป็นคนสอนปฏิบัติเฮ็ดกินเลยด้วยครับ
เป็นระยะสั้นนะคะก็สามารถไปทางช่องทางนั้นได้เช่นกัน
ดู
ถ้าทางช่อ
ทางนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ผักนี่ก็
นี่ก็คือสิ่งที่
ใช้อ่า ไอไออะไรอ่ะ
ท่าน ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมจธได้ให้ไว้มาถึง
ใช้ปุ๋ย อ่าปุ๋ยหมักปุ๋ยไอฮอร์โมนไข่เราทำเองนี่นี่
เจ้าภาพนะคะอยากให้ท่านเจ้าภาพท่านผู้อำนวยการนะคะสำนักบริหารวิชาการได้กล่าวปิดท้ายถึงกิจกรรมต่างๆที่เริ่มมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงโครงการในวันนี้ค่ะ
เนี่ย เนี่ย อาจารย์โม่อาจารย์เอกเพิ่นมาสอน เพิ่น
ไม่เบิ่งน้ำเด้อ
อ๋อ
รดน้ำทุกเช้า
อืมนี่เนี่ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์เอก เก่งเรื่องการสอนเพาะนี่เห็นไหมนี่นี่
เชลค่ะ
เชลนี่โอ้ผักเชลนี่นี่นี่เนี่ยการเพาะปลูกผักเชลอย่างสวยงามเลย
ค่ะวันนี้ก็คงจะได้เนื้อหาสาระกันนะคะช่วงเวลาจำกัดนะคะก็
นี่ ไม่ธรรมดานี่ก็ ทางมาจากกลุ่มบ้านดงเขาเนาะ
ในการสะท้อนนะคะร่วมมือสรรสร้างเพิ่มพลังคนพิการกับการเสวนาในวันนี้ค่ะขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งหกท่านนะคะศาสตราจารย์
อ่าเกินก็คักใบแล้วเล็กคือกันเนาะ ครับผมโอเคครับผม อะไร
สัตวแพทย์หญิงดรธิดารัตน์ บุญมาศรองอธิการบดีฝ่ายวิสาหกิจและสังคมยั่งยืนมหาเสนอในภาพรวมต่อไปด้วยสำหรับการปิดโครงการกันนะคะสำหรับวันนี้วงเสวนาดิฉันเบญจมาภรณ์มามุกพร้อมแขกรับเชิญทั้งหมดนะคะลากันไปก่อนเจอกันในโครงการใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ครับ
ขอขอบคุณผู้ร่วมเสวนาในครั้งนี้เป็นอย่างสูงครับ และโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่าน
ก็ อ่าเป็นการปิดงานนะครับเป็นเป็นการปิดโครงการนะครับก็ตอนนี้เพิ่นก็มีการมอบ อ่าเป็นที่ระลึกนะครับจาก อ่า ท่าน รัฐมนตรีนะครับเนาะครับเพิ่นก็ได้มาร่วมนะครับ ท่านโครงการพมนะครับ ทางนี้ในบางมหาลัยขอนแก่นนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศปิดงานนะครับ โอ้คิดฮอดอยู่เลยนะครับนะ
และเรียนเชิญผู้ดำเนินรายการของเราในวันนี้ด้วยนะครับผมเรียนเชิญครับ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศเนาะ
และโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับที่ร่วมเสวนากับเราในวันนี้นะครับถ่ายภาพร่วมกันอีกสักหนึ่งครั้งครับบริเวณหน้าเวทีเรียนเชิญท่านตัวแทนผู้พิการด้วยนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ผู้บริหารที่ร่วมเสวนาเมื่อสักครู่นะครับถ่ายภาพร่วมกันบริเวณหน้าเวทีท่านได้รับชมกันไปตลอดจนถึงช่วงเช้า
ครับบรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศ
จนถึงช่วงเช้านี้เลยนะครับซึ่ง
โครงการดีๆแบบนี้นะครับ
ในแต่ละบูธนะครับก็จะมีกิจกรรม
ต้องถ่ายทอดให้
สนุกๆนะครับรวมถึงสินค้าอื่นๆต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับที่
พี่น้องได้เบิ่งนำได้เห็นนำนะครับมันเป็นโครงการที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ประโยชน์พี่น้องประชาชนคนพิการก็ถือว่าได้ประโยชน์มากนะครับเบิ่งแปลว่าเข้ามาเบิ่งฝีมือของคนพิการ
ให้ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยัง บุคลากรนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนักศึกษานะครับและ
ไม่ได้ด้อย นะครับ คน
ผู้บุคคลทั่วไปนะครับที่สนใจนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมบูธการแสดงสินค้า
คนพิการพิการแต่ร่างกายนะครับแต่เรื่องฝีมือนั้น ดูได้เลยนะครับเรื่องฝีมือนั้นสุดยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า
ได้เลยนะครับ ก็คือจะมีสินค้าจาก งานหัตถกรรมนะครับ สินค้าแปรรูปจากเกษตรนะครับ
นะครับ นะกระเป๋าต่างๆ
แล้วก็จะมีกิจกรรม
คือแปรรูปแปรรูปออกมาเป็นกระเป๋าจากผ้าต่างๆนะครับ
ที่จะให้ทุกท่านนะครับร่วมทำกุญแจ ดอกทิวลิปนะครับซึ่งทุกท่านสามารถร่วมทำเวิร์กช็อปนะครับกุญแจจาก
เห็นไหมผลิตภัณฑ์ ตำบลทุ่งโป่งเห็นไหมครับ
ดอกทิวลิปจากผ้าขาวม้านะครับ แล้วก็รับกลับบ้านไปอย่างฟรีๆเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
ตรงนี้
แล้วก็สนใจนะครับ สามารถเข้าร่วมการเวิร์กช็อปการทำกุญแจดอกทิวลิปที่แปรรูปจากครั้งนี้ด้วยครับผมสำหรับการดำเนินการโครงการในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณกระทรวง การพัฒนาสังคมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าหน่วยงานที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการดำเนินการในครั้งนี้ครับของสมาคมสมาพันธ์เชฟแห่งประเทศไทย
นี่ครับภาพตรงนี้นะครับ
ฝ่าย
ภาพบิงเก็ตตรงนี้นะครับเป็นเป็นบอร์ดตรงนี้คือ
ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ สำนักงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครขอนแก่น
อ่าโครงการ อบรม
เทศบาลเมืองขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
นะครับ อบรมที่ผ่านมานะครับ เขื่อนคักๆบายล้อเหล็กนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
นี่นะครับเบิ่งเพิ่นประมวลภาพออกมาให้เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกผัก
ศูนย์วิสาหกิจผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติแฮนด์เมดบ้านหัวถนน
นะครับในกระถาง ไฮโดรโปนิก
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
นะครับนี่คือท่านประธาน
และขอบพระคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับที่ได้รับที่ได้มอบหมายและสนับสนุนในการดำเนินการโครงการในครั้งนี้ครับขอขอบพระคุณคณะแพทยศาสตร์
นี่ครับ เป็นภาพ ต่างๆที่ในงานเขาอบรมหรือเขาประชุมต่างๆ
คณะเกษตรศาสตร์คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี
ที่ Winya พาเที่ยวเคย เข้าไปอบรมแล้วก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนั้นเอาบรรยากาศตรงนี้นะครับนะ
คณะศิลปกรรมศาสตร์ อุทยานวิทยาศาสตร์และสำนักบริการราชการมหาวิทยาลัยขอนแก่น
และจังจุดนี้ เป็นอ่า ฝีมือของอาจารย์เอกนะครับเพิ่นออกแบบมาให้เราเบิ่งว่าการเลี้ยงกบ
ที่เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนความรู้และ คณะทีมวิทยากรใน
น้ำน้อยเลี้ยงปลาในกระชังน้ำน้อยนี่ครับในโครงการ
การตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ
นี่ครับรูปแบบนี้ถ้าบ่ได้สนใจ
และขาดไม่ได้เลยครับขอบพระคุณ
เอานำไป
คนพิการผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้ความร่วมมือจนเสร็จสิ้นภารกิจของโครงการ
ปฏิบัติได้นะครับนำไป ศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ เพิ่นออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับ
ผม และในพิธีปิดโครงการในวันนี้
โครงอ่าประมงน้ำน้อยน้ำน้อยจังใดพี่น้องก็คือน้ำอยู่ในกระชัง
นายณัฐพลแก้วคณะวิชาการศึกษาสังกัดสำนักบริการราชการมหา
บ่ได้เปลี่ยนนะครับกบเลี้ยงกบไว้เทิงเห็นบ่เลี้ยงกบไว้เทิง
วิทยาลัยขอนแก่น ต้องขอจบหน้าที่พิธีกรเพียงเท่านี้ครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
นะครับ เอาเพิ่นปิดงานแล้วนะครับปิดงานแล้วครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ผักไฮโดรโปนิกนะครับที่อาจารย์เอก เพาะนะฮะอาจารย์เอกเพาะนะฮะเพาะให้เบิ่งครับ จุดนี้ นะครับ อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะ ข้าวกล่องนะครับเมื่อก่อนตอนไปอบรมตอนประชุมเข้าอบรมกินข้าวกล่องทุกวัน <laughs> นะครับวันนี้ก็มากินข้าวกล่องแล้วเนี่ย ดูดิ สิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นที่ตอนนี้นะครับก็คือฝีมือจาก คนพิการนะครับ แล้วก็ได้ความรู้จากครูและอาจารย์ทาง สำนักบริการนะครับ นี่ครับ ต่างๆนะพี่น้อง เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วก็ทึ่งนะครับคนพิการไม่ใช่ว่าจะ ด้อยเรื่องการฝีมือนะครับคนพิการนั้นก็มีฝีมือแต่ว่าขาดโอกาสเท่านั้นเองนะครับขาดโอกาส นี่ครับอาจารย์เอกก็จะเดินชมบูธสินค้าต่างๆนะพี่น้องเนาะ ชมสินค้าต่างๆ เห็นปะ นะครับสิ่งที่เราเห็นนี่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็ คนพิการได้รับ ความรู้นั่นจริงนะครับปฏิบัติจริงได้ทำได้จริงนะครับนะบรรยากาศนะตอนนี้นะครับเห็นบรรยากาศแล้ว คึกคักเนาะครับเนาะ อยู่ที่ศูนย์มหาลัยขอนแก่นนะครับเนี่ย โครงการบักใหญ่เลยผมดู นะครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นแล้วก็ ดีใจนะครับเห็นแล้วก็ดีใจนำเพิ่นเนาะเห็นแล้วดีใจนำเพิ่นครับผมอ่ะโครงการดีๆแบบนี้ นำมาให้เบิ้งครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ไหม คลุกข้าว